สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับ AUTOCAD 3D Plant นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเซตค่าเครื่องปริ้นของ ISO Gen นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการ Gen แบบ default นะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำการเซตเครื่องปริ้นนะครับ ก่อนที่เราจะ Gen ISO นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่า default ก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าเราไม่ทำมันจะเป็นยังไงนะครับ ตามกันไปเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็จะทำการ new drawing ขึ้นมานะครับ ผมจะใช้ว่า 001 นะครับแล้วกดโอเค ผมก็จะเปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้ไปที่ top view แล้วก็เปลี่ยนอีกทีนะครับ ให้ไปที่ SW isometric นะครับ กดพิมพ์ L enter นะครับ 0, 0, 0 นะครับ กด F8 นะครับ เพื่อเป็นการล็อกแกน อันนี้ใส่สักหน่วยสิบร้อยพัน แล้วก็อันนี้สักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับ ผมจะพยายามให้ออกมาหลาย ๆ แผ่นนะครับ อันนี้ไปสักหน่วยร้อยพันหมื่นนะครับก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นก็ขึ้นไปอีกสัก เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะออกมาหลายแผ่นไหม โอเค มาที่ Home นะครับ แล้วเราจะทำการ route นะครับ เดี๋ยวตั้งเป็นที่ 001 ครับ เป็นไซส์ 6 นิ้ว class CS 150 นะครับ กด Assign นะครับ ผมทำการ route แบบนี้นะครับ หรือใครจะกดเปลี่ยนเส้นให้เป็นท่อเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะทำการ route นะครับ ก็ปิดหน้าแปลนนะครับ เดี๋ยวเอาวาล์วไปใส่สักหน่อยนะครับ เพื่อให้สปูลเขาแยกออกจากกันนะครับ โอเค เบื้องต้นเราลองมาทำการ generate ดูนะครับ ว่าโปรแกรมจะให้อะไร ผมเลือกเป็น ISO style ที่เช็ค A2 นะครับ กด create นะครับ ลายแค่นี้น่าจะรอไม่นาน โอเค มาแล้วนะครับปึ๊บโอเค ได้มา 2 แผ่นนะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็ให้ตารางมาให้บอมมาเหมือนกันนะครับ ให้รูป isometric มานะครับ แล้วก็ให้อะไรที่ตั้งค่าไว้แบบนี้มานะครับโอเคนะครับสมมุติว่าเราจะทำการปริ้นนะครับปริ้นเป็น PDF หรือว่าปริ้นเป็นแผ่นกระดาษนะครับ ในที่นี้ผมจะลองทำการปริ้นเป็น PDF ให้ดูนะครับ คือสมมุติถ้าเราจะปริ้น PDF นะครับ เรา ถ้าเราไม่ได้เซตค่าครับ เราก็จะมาเลือกแบบนี้นะครับ เลือกเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ preview ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมาเซตค่าเครื่องปริ้น เซตค่าปากกา แล้วก็ เซตค่า viewport ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้มันไม่ได้เซตค่านะครับ เดี๋ยวผมกดโอเคให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะแจ้งเตือนว่าทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เซตอะไรไว้นะครับ กด cancel ไปนะครับ แล้วก็ตอนที่เราทำ Publish นะครับ ลองทำ Publish ให้ดูนะครับปุ๊บ นี่ครับ Page Setup ตรงนี้ครับ ก็ default ก็จะเป็น none นะครับ มันจะไม่มี เครื่องปริ้นครับ ถ้าผมกด Plot ตรงนี้จะ error นะครับ นี่ครับ เป็น Plot error นะครับ ก็คือ ไม่ได้มีการเซตค่าเซตอะไรไว้นะครับ มาเราไปเซตค่า กัน เบื้องต้นผมขอไปลบ isometric ตรงนี้ออกก่อนนะครับ remove เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเซตค่ากันนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็อยู่ที่โปรเจกต์ที่เราใช้งานตรงโปรเจกต์ด้านบนสุดนะครับ คลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Project Setup นะครับ ทางโปรเจกต์ก็จะเด้ง Dialog Project Setup ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่แท็บเนี่ยครับ Isometric นะครับ กด Expand ออกมา แล้วก็ไปที่แท็บ Title Block and Display ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่สไตล์ที่เราใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็น Check A2 นะครับ ก็แล้วก็ไปที่เนี่ยครับ Setup Title Block นะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะมาที่หน้า Setup Title Block หน้านี้นะครับ แล้วก็มาที่หน้าโมเดลตรงนี้นะครับนะครับ ตรงโมเดลนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ Page Setup Manager เห็นไหมครับ มันยังไม่มีนะครับ ก็ให้เรากด New ไปเลยนะครับ ก็ใส่ชื่อที่เราต้องการ อันนี้ผมจะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็กดโอเคไปนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาทำการตั้งค่านะครับ ในที่นี้เราต้องการ print DWG ให้เป็น PDF ใช่ไหมครับ ผมก็ นี่ครับ print DWG ให้เป็น PDF โดย เลือกขนาด ISO A2 594 คูณ 420 นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น Windows นะครับ เพื่อทำการ crop บริเวณ Area Print นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เรียกเป็น Center แล้วก็ Fit to Paper ตรงนี้ผมเลือกเป็น Monochrome ครับ เพื่อให้ทุกเส้นออกมาสีดำนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ก็มาพอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กด Set Current นะครับ ไป ติ๊กที่เรา new มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด Set Current ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด close ไปนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับ ให้เราทำการ zoom all นะครับ ให้ขยายเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ return นะครับ แล้วก็ save นะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็กดโอเคไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการ generate ดูใหม่นะครับ นี่ครับ เช็ค A2 เหมือนเดิมครับ กด create นะครับ รอแป๊บ โอเค มาแล้วสองแผ่น อันนี้เดี๋ยวทำการ preview ทีละแผ่นให้ดูก่อนนะครับ กด preview นะครับ เห็นไหมครับ ค่า แล้วก็ลองกดโอเคนะครับ กด print เนี่ยครับ เขาก็จะให้เราเซฟนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัวหนังสืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปตั้งใหม่อีกทีนะครับ วันนี้เราเป็นการเซตค่าเครื่องปริ้นนะครับ โอเค ในกรณีนี้นะครับ กรณีแผ่นเดียวเราสามารถทำการ preview แล้วก็ปริ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่หลายแผ่นขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเปิดชีตอยู่อย่างนี้นะครับ เปิดชีตอยู่ เราอยากปริ้นพร้อมกันเลยครับ 10 แผ่น แต่ในตอนนี้ผมมี 2 ผมให้ทำให้ดูนะครับ ก็มาที่ตรงนี้แล้วก็กด Publish ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเบอร์ที่เราจะใช้งานก็คือนะครับ 001-1 กับ 001-2 ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ 001 เนี่ยก็คือ 3D model นะครับ เราไม่ใช้เรากดคลิกแล้วก็ลบออกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าชีตเรานะครับ drawing เรานะครับ จะมี page setup ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วเราก็ลองกด Publish ไปเลยนะครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นแผ่นที่2ครับ เดี๋ยวแผ่นที่1โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะปริ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จะปริ้นเป็นชีต เป็นชีต เป็นชีตให้เราเลยนะครับ ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ สำหรับการเซตค่าเครื่องปริ้นนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ก่อนที่เราจะ Gen ISO นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ